สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่มากับมาพบกับผมมิสเตอร์คุณเฟรมครับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟ S Pocket นะครับ ไปกันเลยลุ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 ย นี่นะครับ อ่าไม่ค้างวะ พอเข้าเซิร์ฟ S Pocket มันชอบค้างนะครับ Welcome to the Pocket Edition เอ้ยไม่ใช่ นะก็เข้าไปไหมครับธรรมดาดีกว่านะ ไม่เอาไม่เข้าไอ้นี่แหละ หรือเน็ตผมเสื่อมวะ เน็ตก็ไม่เสื่อมนะแต่แดงน้อยนิดนึง ก็ขออภัยนะครับมา ใครใช้ชื่อผมก็เชิญเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ไม่มีนี่ของผมนะ ไม่มี skin ผมก็ถือว่าไม่ใช่ชื่อผมนะครับ แป๊บนึงนะ เอาเอาขอโทษ ผมก็ซุ่มซ่ามนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ เราไปจะลุยเซิร์ฟกันเถอะครับ มิกซาซาซานะครับ เราไม่จะลุยหรอกครับ นี่ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในเซิร์ฟนี้นะครับคือตรงที่กระโดดเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยสำคัญมากเลยเนี่ย แม่งก็จับทำให้พวกผมสนุกนะครับ โว้ยนะครับนี่ครับเซิร์ฟ lag เลยครับเนี่ย แม่งเอ้ยแม่ง what the fuck นะครับเซิร์ฟ lag มันพิมพ์ไม่ได้นะ เอื้อ นะครับโอ้ย เราไปเซิร์ฟ P E แล้วคอน P P E N กันไหม P U เฮ้ยไปได้ป่ะไปได้นะครับ ต้องทับอะไรอะ ต้อง To you and password ทับ editor Register your username แล้วก็ username นะครับ username คือ my p t h password อะ password หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ password อีกครั้งเหรอ เอ้า งง ครับ F R I นะครับ เราลองพิมพ์เถอะ R I E N G นะครับ จะมามาพิมพ์ ไม่เอาแล้วผมล็อกอินไม่เป็นน่ะ ผมล็อกอินจะเซิร์ฟ S Pocket เป็นอะนะครับใครล็อกอินเป็นเมนไว้ใต้คลิปเลยนะครับอาจเป็นคนรู้จักผม ส่วนใครที่เล่นตอนนี้ก็ ยินดีด้วยนะครับคุณได้ออกกล้องนะครับอี นะครับ ก็คุณพวกคุณได้ออกกล้องนะครับ ไม่ลืมไปว่าต้องไงนี้ก่อนต้องขับ register สอง <sighs> เออไม่ใช่พีพีพีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเราไปกันเถอะนะครับ เราไปเซิร์ฟอื่นกันเถอะนะครับ ผมไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ พี อี ไปแล้วเซิร์ฟ Play นี้ พี วี พี Play นี้ พี วี พี เอส ดับเบิลยู หนึ่ง Flower พี ซี เอส จี แปดหนึ่ง Flower Max อืม ไหนๆก็เข้าไปเถอะไม่มีข้อเสียแล้ว เข้าได้ไหมเข้าได้เข้าได้เข้าได้มา เราหลุดไปเลยครับ เออเฟลเหรอเฟลอินเดอะมาร์เก็ต เอ้ย ทับ register คุณต้องการตั้งค่ารหัสผ่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟ ฟันแคสบัญชีนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนเปิด ระบุ และส่งทับ register ศูนย์เก้าศูนย์สามสี่ศูนย์หกเก้าสี่สี่ สี่สองหกแปดเจ็ดเก้า เชี่ยอะไรมึงไอ้ซอมบี้เวน You are tuning the password ไอ ดี address นะ เข้าไปในฮ่องกง เข้าไปเหรอ เข้าไปยังไงอะ You are joining นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ถึงจะ อนุญาตไปเลย เชี่ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรอะครับ แน่นอนครับทุกคนต้องรู้นะครับว่ามันเป็นเสียง Strawberry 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 แล้วมึงทำไมไม่เปิดให้กู อะ เซิร์ฟแหลกจนหลุด What the fuck ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะเยอะเยอะสวกปกไปปอนปอนปอน ออกเอ็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ที่ที่ไรจับกันดู คนอื่นมังก็มั้งได้ก็ได้ โอ้ยไปส่งตูดผู้หญิงดีไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ย คิดทะลึ่งทำให้แหลกเลยครับอือหือ ไอเวนกรรม นะผมเพิ่งสังเกตนะครับ ไอ้ยะอะไรอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ไอ้ยะช้าๆเฮ้ย ผมไม่ได้ผมไม่ได้รู้สึกตัวอย่างนี้เลยนะวะ ผมก็ว่าแล้วทำไมมันเดินช้าๆ อิชิตัน โอ้ my god กูจะให้ถึงอิชิตันเลยใช่ไหมโอ้เอาอีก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 กูจะให้ถึงอิชิตันว่ะ คุณอิชิตันครับ ผมชอบกินอิชิตันมากเลยครับ นะโอเคนะผมไม่เคยกินโออิชิเลยอะ เข้าใจปะเออนะโอเคนะเอาทำไม ทำไมกูไม่ขึ้นวะอะไรเชียทำไมไม่ขึ้น เออเอออือหือ ต้องให้สวนเหมือนเดิมไม่ได้ คุณอิชิตันครับผมมาหาคุณนะครับ คุณอิชิตันผมจะมาหาคุณเลย คุณอิชิตัน นี่โอ้โหเทพ เทพไอดอลในดวงใจนะครับ เอ้ย นี่ชิบหายเลยแม่งเร็วมาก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  คุณอิชิตันผมจะไปหาคุณแล้วนะ เออไอดีไลน์ดีไลน์ไม่เอาไปไม่เอา ปิดแป๊บ กูจะไปหาคุณอิชิตันนะกูอยากได้รถเบนซ์นะอิชิตัน คุณคุณหนวดนะครับอยากได้รถเบนซ์นะครับ เออกระตุกกระตุกตรงหนวดเนี่ยนะครับ เอาเว้นก็เว้นก็เรื่อยๆนะครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 ไป จะบินไปถึงสุดขอบฟ้านะครับ ปึ๊บปึ๊บเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอ๊บเอ๊บเนี่ย เอออย่า ไอเออโนโนโน โอ้คุณอิชิตันนี่ทำร้ายเด็กนี่หว่า เซ็กออนนะครับ เอ้ยเฮ้ยขึ้นไปหน่อยคุณอิชิตัน โอเคเลิกเล่นกันดีกว่า เนี่ยหนูจะไปหาเหมียวอะครับ เอาทำในโซนนี้ทำไมไม่มีคนเลยวะ ไปเซิร์ฟไหนกันหรือเปล่าเนี่ย นะครับเราไปหาเซิร์ฟกันเถอะครับ หนึ่งห้ามสร้าง ห้ามโปรโมทเซิร์ฟเอิญห้ามด่ากัน หากพบเจอคนกระทำผิดแจ้งมาได้ครับ ขอบคุณครับ มีห้าสิบห้าคน ไปไหนกันหมดอะอ๋อ อ๋อเวรกรรมผมปิดเอาไว้โอ้โห โอ้แม่งตกกระตุกจริงๆปิดไว้ปิด ปิดคนเอาไว้ปิดคนโอเคดีมากดีมากดีมาก นะครับเฮ้ยมึงใครเดินอยู่ตรงนี้วะเนี่ย นะครับทำไมอย่างผมต้องปิดนะครับ มันแหลกนะครับมานะครับโอ้โหไอ้เหี้ยแหลกคลิปผมปิดไปเถอะ นะครับฟังแต่เสียงก็พอแล้วนะครับ พวกคุณไร้ตัวตนเหรอ ทำไมพวกคุณถึงไร้ตัวตนล่ะ ทำไม ทำไมเมียหมานานา แบงค์ ซาซาหนึ่งสองสามขอเป็นแฟนนะคะ ดีครับมามีมามีไลเซิร์ฟซีพ็อกเลยไหม มันน่าน้อยใจมัน ผมแฟน แบงค์ซาซาชื่อเต ผมอยากเห็นจริงๆไอ้แบงค์ซาซาเหี้ยเลยเนี่ย กูอยากเห็นมากเลยเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุก เอ็ม อาร์ จี เอ มีแฟนยัง กลัวกับมังกลัวกับเขามั่งวะ <laughs> ถามไปดื้อๆส้นตีนเลย แม่งเอ้ย เครียด เครียดจัง แบงค์ซ่าซ่าเหรอ กูปิดแป๊บ กูเสียวคนแงบ จงปิด เออกระตุกมากขึ้น นะฮะ นะฮะ ก็ขอจบไปกับคุณอิชิตันนะ นี่ครับ อิชิตันของเรานะครับนะโหนะครับนี่ โอเคนะครับขอจบไป ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันนะครับ